กลับมาติดตามช่วงนี้ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพูดคุยกับทางด้านของผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมดีๆ แล้วก็โครงการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นของจังหวัดน่าน ติดตามกันในช่วงนี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัด PRD 3 บอกข่าวเล่าเรื่องค่ะ ใจก็มันต้องเป็นจีเดียนะคะ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกันกับทางด้านของคุณกัมปนาทพอจิต ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านอยู่ในสายกับเราแล้ว ท่านผู้ช่วยสวัสดีค่ะ
ครับคุณสมัชยาและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ที่เกิดขึ้นของจังหวัดน่าน สอบถามบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาลอยกระทงจังหวัดน่านเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวานนี้คึกคักเลยครับคึกคักเลยพี่น้องประชาชน เหมือนกับสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญแต่งตัวเป็นชุดไทยชุดพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยแล้วก็
ค่ะ
ของน่านเองเนี่ยเราจัดอยู่เรียกได้ว่าเกือบจะทุกพื้นที่เลยนะฮะในพื้นที่ต่างๆก็จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะทางหน้าค่ายทหารเราก็จัดนะครับทางแต่ละอำเภอในท้องที่ของแต่ละอำเภอก็จัดอย่างตัวในเขตตัวเมืองเนี่ยก็จะมีทางเทศบาลเมืองน่านทางอบต.ชัยสถานทางหน้าค่ายสุริยพงษ์โดยมณฑลทหารบกที่38อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ก็จัดกิจกรรมดีเลยครับก็มีทั้งรำวงย้อนยุคมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมมีการประกวดบ้างในบางเวทีนะครับพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจแล้วก็มาลอยกระทงกันเยอะเลยอย่างที่จุดเมื่อวานนี้อย่างที่หน้าค่ายสุริยพงษ์เนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
บรรยากาศดีมากแล้วก็มีดนตรีมาเล่นในบริเวณงานนะครับแล้วก็ไม่มีการจุดประทัดเลยในงาน
ค่ะ โอ้
คือพี่น้องประชาชนบอกว่าชอบมากเลยที่ไม่มีการจุดประทัดในงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นความชื่นชอบแล้วก็ฝากชมมาถึง
โฮ อืม
นอกจากจะมีมทบ38แล้วก็จะมีอีกหลายจุดนะครับที่จัดได้ดีแล้วก็เหมือนกับไม่มีประทัดมารบกวนเวลาที่เราไปลอยกระทงหรือว่าไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ไปท่องเที่ยวช่วงลอยกระทงนี่เป็นภายในจังหวัดหรือว่ามีนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวบ้างคะ
ครับ เนื่องด้วยเป็นวันปกติส่วนใหญ่ก็จะเป็นในจังหวัดครับเป็นผู้คนในจังหวัดนี่แหละครับที่ออกมาลอยกระทงกัน
ค่ะ อ
แล้วก็
ื ม
ล่าสุดเช้าของวันนี้เองทางเทศบาลเมืองน่านก็ได้เชิญชวน ซึ่งได้จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับชวนน้องๆในเขตเทศบาลเมืองน่านมาช่วยกันในการคัดแยกขยะกระทงครับ
ค่ะ อืม
อย่างที่โรงเรียนหลายโรงเรียนของสังกัดเทศบาลเมืองน่านเนี่ยก็จะเอาขยะเหล่านี้แหละเอาไปใช้ประโยชน์ต่ออย่างเช่นเทียนเอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือว่าอาจจะมีตะปูอาจจะมี
ค่ะ
หยวกกล้วยอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปปั่นมาทำเป็นกระดาษจากหยวกกล้วย
อื
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเช้านี้ก็มีการคัดแยกขยะน้องๆก็มาช่วยกันเยอะเลยครับ
ม โอ้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็ให้น้องๆนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะในช่วงลอยกระทงด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
พูดถึง
ครับ
ในอนาคตบ้างค่ะผู้ช่วยคะต้องบอกว่าเดี๋ยวจุดนี้ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดเช็คอินสำคัญของจังหวัดน่านก็คือหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองน่านตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ช่วงล่าสุดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับได้รับเกียรติจากท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มาร่วมพิธีเราได้มีการจัดบวงสรวงสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรวมไปถึงอดีตผู้ครองนครน่านทุกพระองค์แล้วก็เทวดาอารักษ์ทั้งหลายซึ่งเราก็จะทำตามประเพณีโบราณในการที่เราจะรื้อโครงสร้างหรือว่าอาคารเราก็จะมีประเพณีแบบล้านนาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
โดยเราจะเป็นการ ปรับปรุงอาคารศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่านะครับให้เป็นหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านแล้วก็แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกนะครับในวันที่มีการบวงสรวงไว้เนี่ยก็จะมีการประกอบพิธีตามประเพณีล้านนาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการถวายขันข้าวการ ถวายเจดีย์ทรายตุงซาวานะครับการขึ้นเท้าทั้งสี่ของเท้าจตุโลกบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับการตักบาตรใส่ขัน100ขันก็มีทางพระสงฆ์พระเถระชั้นผู้ใหญ่ก็มาร่วมในพิธีด้วยเขาเรียกว่าทำบ้านเราทางเหนือเราก็เรียกว่าสูตรถอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับในการก่อนที่จะรื้อ
ค่ะ อา
สร้างอาคารอะไรใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะเพื่อความ มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนจะได้มาร่วมกัน ครับ
ค่ะ
ก็ คาดว่าจะรื้อถอนเนี่ยแล้วเสร็จภายในประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้านี้
อื
แล้วก็จะสร้างเสร็จภายใน2ปีนี้นะครับมูลค่าในการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนจากมูลนิธิรักป่าน่านนะครับได้สนับสนุนในการ
ม
ให้งบประมาณในการดำเนินการทั้งหมดก็ประมาณ 600-700 ล้านบาทนะครับในการก่อสร้างและก็ในการดำเนินการตลอดห้วงเวลาในการดูแลตรงนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเปิดฟรีให้กับทุกท่านไปใช้บริการได้เลยนะครับ
ค่ะ โอ้
ฟรีด้วยนะครับ
ในนี้จะมีอะไรบ้างคะผู้ช่วยคะ
หลักๆก็จะมีเป็นหอศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกนะครับมีพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการแล้วก็มีพื้นที่เป็นเหมือนกับเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นจุดให้น้องๆท่านผู้สนใจได้มาแสดงเป็นเวที
ค่ะ
การแสดงศิลปวัฒนธรรมแล้วก็อื่นๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นร่างที่ได้แจ้งไว้นะครับอย่างเช่นมีห้องนิทรรศการหอศิลปวัฒนธรรมก็จะมีห้องโถงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับมีห้องนครรัฐน่านนครรัฐแห่งล้านนาตะวันออกนะครับมีประวัติศาสตร์ต่างๆมีผังเมืองน่านอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
มีเรื่องของลำนำแห่งขุนเขานิทรรศการเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของจังหวัดน่านภูมิศาสตร์เกษตรศาสตร์นะครับมีเรื่องของวิถีสายน้ำนิทรรศการของ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวน่านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีพุทธศิลป์แห่งนันทบุรีนะครับเล่าเรื่องถึงสถาปัตยกรรมศิลปวัฒนธรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาด้วยแล้วก็มีภูมิปัญญาเชิงช่างต่างๆของน่านแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเล่าเรื่องราวแล้วก็อนาคตของน่าน
ค่ะ อ
ครับก็จะมี
ื ม
คล้ายๆกับห้องจัดแสดงและมีห้องสมุดขนาดใหญ่อะไรต่างๆด้วยเป็นพื้นที่รองรับให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนครับจะได้เป็นสถานที่ในการมาศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนไปมีห้องประชุมด้วยนะฮะมีอาคารอเนกประสงค์ให้ใช้งานเป็นหอขนาดใหญ่มากๆเลย
ค่ะ โอ
เรียกได้ว่าให้เข้าไปใช้ฟรีแล้วก็ถ้าเป็นตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้ได้ฟรีด้วยครับ
้ ค่ะ ต้องบอกว่าจังหวัดน่านเองถือว่าเป็นมีพื้นที่เมืองเก่าเยอะแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์นะคะ
ครับ
เราก็จะได้เห็นเวลาไปท่องเที่ยวน่านเนี่ยก็จะเห็นจุดต่างๆเขามีการรณรงค์แล้วก็มีการรักษาไว้ซึ่งสถานที่สำคัญที่เป็นโบราณสถานหรือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นของเก่าแก่ของจังหวัดน่านเนี่ยนะคะ
ครับ
แสดงว่านับจากนี้ไปประมาณ2ปีก็ปี6869เราก็จะได้เห็นหอศิลปวัฒนธรรม
ครับ
ของเมืองน่านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ อย่าง อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญหรือว่าอาจจะเป็นอย่างเช่นครุฑที่อยู่ของศาลากลางจังหวัดน่านหลังเดิมนะครับหรือว่าป้ายชื่อหรือว่าสิ่งอะไรที่เป็นสำคัญของจังหวัดน่านที่ยังอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าเนี่ยเราก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะเก็บรักษาไว้อยู่แล้วก็จะแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่านของเราอยู่ด้วยนะครับท่านก็ไปดูกันได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ กว่าจะมีการ รื้อถอนกว่าจะมีการสร้างขึ้นมาใหม่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเรามีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนถึง4ครั้งเลยนะครับส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้องประชาชนเห็นด้วยในการที่จะดำเนินการโครงการนี้ต่อนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องรอดูในอนาคตอันใกล้นี้นะคะท่านผู้ช่วยเราก็จะได้เห็นหอศิลปะที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในเมืองน่านไหมคะ
ใช่ครับ น่าจะใหญ่ที่สุดใช่ครับ
ค่ะ
ในฝั่งล้านนาตะวันออกก็น่าจะมีสถานที่แห่งนี้แหละนะครับจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วก็เป็นสถานที่สำหรับให้กับน้องๆเด็กๆเยาวชนรวมไปถึงผู้สนใจได้มาศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
ล้านนาของเรานะครับในพื้นที่ด้วย
ค่ะ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศอัปเดตสักนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าตอนนี้อยู่ใน
การบวงสรวงใช่ไหมฮะครับ
ขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็ในอนาคตต่อไปจะต้องดำเนินการอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดน่านต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเสน่ห์มากค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ที่สำคัญน่านเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผ่านมาน่านก็กวาดเรียบไปเลยอย่างปี2ปีที่ผ่านมาจะเรียกได้ว่าน่านเนี่ยติดอันดับท็อป
ค่ะ
10 ตลอดเรื่องของถ้าไปแข่งเรื่องของกาแฟที่ไหนเป็นเวทีทั้งระดับประเทศแล้วก็เวทีใหญ่ๆด้วยนะครับ
ค่ะ เราก็เลยจะมีการจัดงานที่เกี่ยวข้องกับกาแฟ Winter น่าน Coffee Lover 2023 เดี๋ยวให้ท่านผู้ช่วยได้พูดถึงรายละเอียดสักนิดนึงค่ะว่างานนี้เราจะจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่คะ
ครับ งานนี้จะโดยทางททท.สำนักงานน่านครับร่วมกับทางหอการค้าจังหวัดน่านชมรมกาแฟน่านชมรมกาแฟพิเศษน่านนะครับรวมไปถึงสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่านสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นอีกหนึ่ง เวทีเป็นอีกหนึ่งงานที่ เปิดให้กับท่านผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของกาแฟนะครับในการมาเปิดประสบการณ์ในการมาดื่มกาแฟท่ามกลางธรรมชาติกับบรรยากาศดีๆในช่วงฤดูหนาวของภาคเหนือของเราแบบนี้แล้วก็ที่น่านด้วยจัดขึ้นที่บริเวณสวนสาธารณะริมแม่น้ำน่านครับเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือ
ค่ะ
ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 ธันวาคมนี้นะครับภายใต้ชื่องานอย่างที่คุณสมัชยาได้บอกไป Winter น่าน
ค่ะ
Coffee Lover สำหรับคอกาแฟแล้วก็คนที่รักกาแฟด้วยภายในงานก็จะมีการคัดสรรร้านกาแฟคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อของน่านเลยนะครับมารวมกันอยู่ที่บริเวณแห่งนี้เลยทั้งออกร้านมาจำหน่ายแล้วก็มาให้ท่านได้ลิ้มลองได้ชิมได้สัมผัสทั้งเรื่องของกลิ่นเรื่องของรสแล้วก็จะมีเหมือนกับเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันในธุรกิจด้านนี้เรื่องของกาแฟนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันดีครับน่านของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตกาแฟที่สำคัญเนื่องจากว่าเรามีภูมิประเทศมีระดับพื้นที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลที่พอเหมาะมากกว่า700เมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วก็ 80% นั้นลักษณะส่วนใหญ่ของพื้นที่น่านของเราจะเป็นภูเขาสูงมีอากาศหนาวเย็นที่เหมาะกับการปลูกกาแฟทำให้น่านของเราก็ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เพาะปลูกกาแฟแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีนะครับดังนั้น
ค่ะ
งานนี้ก็เลยเป็นการที่จะมาช่วยกันประชาสัมพันธ์เผยแพร่ด้วยในเรื่องของทั้งกาแฟน่านที่ได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมไปถึงรสชาติของกาแฟน่านด้วยดังนั้นก็อยากจะเชิญทุกท่านได้มาเที่ยวงานนี้นะครับภายในงานเนี่ยท่านก็จะได้ชิมอย่างที่ได้บอกไปกาแฟจากทุกดอยเลยนะฮะของจังหวัดน่านของเราที่มีชื่อทั้งนั้นเลย
ค่ะ โอ้โฮ
มารวมอยู่ที่งานนี้งานเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
มีนิทรรศการเรื่องของกาแฟน่านเรื่องของงานคราฟต์มี food truck มาด้วยมีการแสดงบนเวทีอย่างเช่น Barista on the Table นะครับมี Latte Art Workshop มีการแข่งขันน่าน Drip Championship ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากผู้เชี่ยวชาญในระดับประเทศมาบอกว่าจะมาร่วมเป็นกรรมการตัดสินในเวทีนี้ด้วยนะครับก็
โอ้ ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบเรื่องของกาแฟในห้ามพลาดกับงานนี้เลย 8-10 ธันวาคมนี้นะครับภายในงานครับใครที่มาช็อปภายในงานแล้วเนี่ยซื้อครบ800 บาทเขาก็จะมีของที่ระลึกนะฮะจากทางททท.สำนักงานมอบให้ด้วยมีแก้วน้ำมีปิ่นโตมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อ ใช้จ่ายครบอีก500 บาทนะครับสำหรับท่านที่ได้มาร่วมงานท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในการชิมกาแฟที่รังสรรค์จากนักชงมืออาชีพ ในกิจกรรม Barista on the Table ทุกวันด้วยก็ฝากไปด้วยนะครับอีกหนึ่งงานที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ8-10 ธันวาคมนี้โอ้โฮถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสอยากจะให้แวะเวียนไปชิมกาแฟที่จังหวัดน่านแสดงว่ากาแฟแต่ละดอยนี่คือรสชาติไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ จากการสอบถามผู้ที่เป็นคอกาแฟพอดีผมก็ไม่ค่อยจะถนัดสันทัดเรื่องของการชิมกาแฟเท่าไหร่แต่พอทราบมาว่าเขาเล่าให้ฟังว่าแต่ละดอยก็จะต่างกันครับก็จะมีรสที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวตนของแต่ละดอยที่มี
<laughs> ค่ะ ค่ะ อา
เฉพาะแต่ละดอยด้วยนะครับ
อืมนั่นหมายความว่าถ้าเราจะไปตระเวนชิมแต่ละดอยอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนแต่ถ้าไปในงานนี้ได้ครบทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ <laughs> ครับ เพราะแต่ละดอยของน่านก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับอยู่ห่างไกลกันมากบางทีเนี่ยกว่าจะเดินทางจากนี่ไปถึงนู่นเนี่ยอาจจะใช้เวลาไปและกลับนี่เป็น1วันเลยทีเดียว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ระยะทางค่อนข้างไกลมากครับ
เพราะฉะนั้นไปเที่ยวงานนี้ได้ครบอย่างแน่นอนได้ชิมกาแฟได้ซื้อของแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าได้ไปท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดน่านด้วยนะคะอีกหนึ่งงานค่ะท่านผู้ช่วยงานสืบสานศิลป์ถิ่นเวียงสาช่วงนี้งานเยอะงานแน่นจริงๆนะคะจังหวัดน่านงานนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ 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 งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยครับเพราะว่าอำเภอเวียงสางานนี้จัดขึ้นที่อำเภอเวียงสานะครับถือว่าเป็นอำเภอแรกที่เข้าสู่จังหวัดน่านถ้ามาจากทางจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็เป็นอำเภอที่
ค่ะ
เรามีอนุสรณ์รอยพระบาทแรกแห่งแผ่นดินน่านนั่นก็คือ
อืม
พระองค์ได้เสด็จพระดำเนินที่จังหวัดน่านโดยมาที่เข้ามาที่อำเภอเวียงสานี้ก่อนครั้งแรกนะฮะย้อนไปเมื่อปี
ค่ะ
2501 แล้วนะฮะวันที่ 16 มีนาคมพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับพระองค์ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือ และก็พระองค์ได้เสด็จ โดยรถยนต์พระที่นั่งนะครับจากจังหวัดแพร่มายังจังหวัดน่านเมื่อถึงที่อำเภอเมื่อก่อนอำเภอเวียงสาชื่อว่าอำเภอสานะครับ
ค่ะ
ก็ต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จประทับณบริเวณหน้ามุกชั้น2อย่างที่ภาพที่ได้
จุดนี้เลยนะคะ
ฝากให้ได้ชมกันนะครับของอำเภอสาณตอนนั้นครั้งนั้นถือว่าเป็นรอยพระบาทแรกแห่งแผ่นดินน่านเลยนำความปลาบปลื้มแก่ประสบนิกรชาวอำเภอเวียงสาของชาวจังหวัดน่านอย่างล้นพ้นเลยนะครับจึงได้มีงานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีด้วยนะครับในการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ค่ะ อืม
แล้วก็แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับที่เราได้จัดขึ้นกิจกรรมก็มีหลากหลายกิจกรรมครับนอกจากที่เราจะได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านแล้วนะครับก็ยังเป็นกิจกรรมที่จะได้ส่งเสริมเรื่องของมูลค่าหรือว่าการสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับทางอำเภอเวียงสาด้วยนะครับเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นเพราะว่าในงานเนี่ยก็จะมีนิทรรศการต่างๆมีสินค้าชุมชนมีสินค้าโอท็อปหรือว่าสินค้าต่างๆนำมาจำหน่ายในงานด้วยแล้วก็มีการแสดงบนเวทีมีการ
ค่ะ อืม
แสดงทางศิลปะวัฒนธรรมเป็นเวทีให้กับน้องๆเยาวชนได้มาแสดงความสามารถอย่างเช่นร้องเพลงเล่นดนตรีหรือว่าอื่นๆแล้วก็เป็นเวทีให้กับน้องๆนักเรียนแต่ละโรงเรียนนำผลงานของตนเองเนี่ยมาแสดงโชว์อะไรต่างๆภายในงานนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจเรียกได้ว่าเป็นงานที่เป็นจุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของเมืองน่านเลยก็ว่าได้นะคะนั่นหมายความว่าเดือน
ครับ จัดขึ้นวันที่
ค่ะ
2-5 ธันวาคมครับ
ค่ะ2-5 ธันวาคมนั่นหมายความว่าเดือนหน้าเดือนธันวาคมต้องหยุดยาวแล้วก็ไปน่านตั้งแต่วันที่2ยาวไปจนถึงวันที่10เลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเพราะว่างานเยอะจริงๆนะคะ2งานที่ประชาสัมพันธ์ถ้าพูดถึงจังหวัดน่านช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวท่านผู้ช่วยคะมีจุดเช็คอินไหนที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามยอดดอยหรืออุทยานแห่งชาติต่างๆเนื่องจากว่าจะมาสัมผัสทะเลหมอกกันแล้วก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าเราก็ ไม่เดินทางได้สะดวกแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายจอดรถก็ถึงเลยนะฮะแล้วก็ขับไม่ต้องไกลมากหลายอุทยานก็ไม่ว่าจะเป็นที่อุทยานแห่งชาติศรีน่าน
อืม ค่ะ
นะครับทะเลหมอกนี่ก็สวยมากสุดลูกหูลูกตาเลยเหมือนว่ายืนอยู่
โอ้โฮ
บนทะเลหมอกเลยนะฮะใกล้กันมากเลยมีศรีน่านมีขุนสถานมีดอยภูคานะครับแล้วก็โอ้มีอีกหลายที่เลยยอดดอยทั้งนั้นส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็มาชมทะเลหมอกกันนะครับ
ค่ะ อืมถ้าไปเที่ยวน่านไปดูทะเลหมอกนี่ต้องไปโซนไหนคะท่านผู้ช่วยคะ
ได้ทั้งโซนเหนือแล้วก็โซนใต้เลยครับโซ
ค่ะ
นเหนือก็จะมีที่ บ่อเกลือที่จุดชมวิวที่บ่อเกลือนะครับก็จะมีที่ปัวก็จะมีอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะฮะโซนเหนือ ก็จะมีถ้าโซนใต้ก็จะเป็นขุนสถานเป็นศรีน่าน
อืม
อุทยานศรีน่านนะครับ แล้วก็ตามอุทยานแห่งชาติอื่นๆก็เช่นกันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าในตัวเมืองเนี่ยมีคนถามว่าเอ๊ะเราอยากจะไปดูในตัวเมืองเนี่ยพอจะมีให้เห็นไหมก็พอมีนะครับถ้าวันไหนท่านโชคดีก็จะได้พบกับทะเลหมอกที่บริเวณยอดดอย
ค่ะเกาะ อา
วัดพระธาตุเขาน้อยครับอยู่ในตัวเมืองนี้เลยแล้วก็ขึ้นไปไม่ไกลออกจากตัวเมืองไปไม่ไกลครับไม่กี่กิโลเองก็สามารถที่จะบางวันเนี่ยถ้าโชคดีมีโอกาสดีๆบรรยากาศหรือว่าภูมิอากาศเนี่ยเหมาะสมก็จะเห็นทะเลหมอกเช่นกันนะครับ
อื ม ค่ะ อืมถ้าอากาศเป็นใจก็จะได้เห็นนะคะ
ใช่ใช่ถ้าอากาศเป็นใจครับ
จริงๆน่านเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ไปท่องเที่ยวแค่บริเวณยอดดอยในตัวเมืองน่านเองก็น่าสนใจมีจุดเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับเป็นถนนคนเดินในช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปสัมผัสอากาศเย็นๆไปหาของอร่อยๆทานไปซื้อของที่ระลึกเสื้อผ้าก็จะมีถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับถนนคนเดินหน้าค่ายสุริยพงษ์ก็มีนะครับมีเพลงมีอะไรให้ฟังด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
วันอังคารแล้วก็วันพุธจะหน้าค่ายสุริยพงษ์นะครับแล้วก็อำเภอโซนนอกๆก็จะมีอำเภอปัวเชียงกลางอะไรเงี้ยเขาก็จะมีถนนคนเดินมีจุดเช็คอินแล้วก็มีจุดเช็คอินใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะด้วยนะ
ค่ะ
ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่ต่างๆจุดเช็คอินต่างๆหรือว่าจะเป็น
อืม
ใครน้องๆหนูๆที่ชอบเรื่องของแกะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มีมา จุดนั้นจุดนี้มาเพิ่มเติมค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าไปเที่ยวนี่ก็เที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ก็ฝาก เชิญชวนมาเที่ยวกันครับ
ค่ะท้ายสุดนี้ให้ท่านผู้ช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวไปเที่ยวจังหวัดน่านในช่วงนี้กันค่ะ
ก็เชิญชวนนะครับน่านของเรานอกจากจะมีสภาพอากาศหนาวหรือว่ามีทะเลหมอกที่สวยๆในช่วงนี้แล้ว เรายังมีศิลปวัฒนธรรมครับเรายังมี วัดวาอารามที่เราเรียกว่าน่านเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิตเพราะว่าเราเป็นเมืองเก่าที่ยังคงใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดโบราณที่มีอายุถึง600ปีเราก็ยังเปิดเข้าไปสวดมนต์ไหว้พระเปิดเข้าไปทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรกันอยู่เป็นประจำถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสกันทั้งเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามและก็ศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงผู้คนของน่านของเราก็เป็นผู้คนที่น่ารักและก็ใจดีด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวน่านนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเที่ยวได้ตลอดทั้งปีสำหรับเมืองน่านนะคะไม่ใช่แค่หน้าหนาวนี้เท่านั้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณทางด้านของคุณกัมปนาทพอจิตค่ะผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านที่ได้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวจังหวัดน่านขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมจังหวัดน่านก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเวลาโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้ถ้าขึ้นเหนือมาแล้วน่านก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่ควรพลาดนะคะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ